You're gonna say more, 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 more and more. 멈추지 못해 more, more, more and more. 그러니 한 번 더. I wanna have more, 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 more and more. 멈추기 싫어 more, more, more and more. 그러니 한 번 더.
More.
멈추지를 못해. 그러니 한 번 더.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูฝ้ายนะคะ ในรายการปล่อยท่า ห้า นาที โอ้โห ชุดเต็มขนาดนี้เลยนะคะ รู้ว่าเต้นเพลงอะไรเลย เพราะว่าไลฟ์เขาเพิ่งออกมาไม่นานนะคะ เราจะมาเต้นเพลง More and More ของ Twice กัน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะครูฝ้ายจะเริ่มจากท่าแรกเป็นท่าฮุกนะคะครูฝ้ายสอนทางทั้งที่ส้นสูงเลยนะ เผื่อว่าใครที่อยากเต้นส้นสูงเราเต้นได้ ท่าแรกนะคะ มือไปทางขวา เป็นวงกลมเปิดไปทางซ้าย และหมุนไปทางขวาที่หน้าอกนะคะ และอีกรอบหนึ่งค่ะ โอเค เอาใหม่นะคะ และหนึ่ง สอง สาม สี่ทีนี้มือได้แล้วนะคะ เป็นขาค่ะ เป็น and a หนึ่ง and a สอง and a สามและวาง and สี่อ่านะคะ เอาใหม่นะคะ and a หนึ่ง and a สอง and a สาม and a สี่ทีนี้ไปพร้อมขาค่ะ and a หนึ่ง and a สองและทีนี้หมุนที่อก and a สามและอีกรอบหนึ่ง and a สี่อย่างที่บอกนะคะ ยกขาขึ้น วางและเอาขาออก แต่เราจะ roll อกจากซ้ายไปขวานะคะ อีกรอบหนึ่งด้วยความเร็ว หนึ่ง สอง สาม and a หนึ่ง and a สอง and a สาม and a สี่ทีนี้ใช้อกไปด้วยนะคะ พอเราจบที่ท่าสี่ปุ๊บ ขาเราจะกางอยู่อย่างนี้ ให้บิดสะโพกไปทางขวาค่ะ พร้อมมือซ้ายไปข้างหน้า มือขวาอยู่ข้างหลังแบบนี้นะคะ เมื่อกี้จบที่ท่านี้ บิดปั๊บ เปลี่ยนเป็นมือขวาอยู่ที่อกนะคะ เสร็จพอเราจะบิดก้นไปทางซ้ายให้ดุกดิกหนึ่งที ดุกดิกและบิดเปลี่ยนข้าง เป็นมือซ้ายเข้ามาอยู่ที่อกแทนนะคะ เอาใหม่ค่ะจบที่ท่านี้หนึ่งสองสามไป ขวาเก็บ ดุกดิกและขึ้นไปข้างหน้าค่ะ เสร็จพอหลังจากท่านี้นะคะ เราจะเหวี่ยงมือเป็นสองรอบสั้นๆ ฟึบและฟึบก็คือหมุนจากซ้ายไปขวาเล็กๆและดัน ซึ่งก็เหมือนเดิมค่ะ ตอนที่เราหมุนนั้น พอดันเราก็วางสะโพกไปทางขวา อย่างนี้นะคะ เอาใหม่นะคะ ฟึบเป็นมือขวาอยู่ข้างใน ดุกกระดิกและหมุนหมุนวางเป็นสองทีนะคะ พอเสร็จแล้วมือจากที่ตั้งอยู่ให้ก้มลงมา เก็บมือประสานหมุนจากซ้ายและลงมาตรงกลาง เอาใหม่นะคะ จากที่เราวางจากขวาหมุนข้างล่างค่ะ ขึ้นและลงมาตรงกลางทางซ้ายนะคะ เสร็จปุ๊บพอตอนที่หมุนเนี่ยให้โยกตัวขึ้นและวางลงนะคะ พอเสร็จให้เราใช้ขาซ้ายบิด ขาขวาบิด ขาซ้ายบิดอย่างนี้นะคะ และท่าแรกนะคะที่บิดขาซ้าย มือซ้ายหมุนขึ้นมารอบหนึ่ง เป็นขาขวาเปลี่ยนข้างค่ะ หมุนมือขวาขึ้นมาค่ะ เสร็จปุ๊บพอไปทางซ้ายให้เอามือขวาที่เราตั้ง ปัดซ้ายนะคะ พอเสร็จที่เราเอียงซ้ายหน้าจะอยู่ทางนี้ ให้เรากางขาทั้งสองข้าง และพร้อมหันคอเท้าเสเอว อย่างนี้นะคะ เอาใหม่นะคะห้า หก เจ็ดตรงที่ตั้ง โรยกกลาง หมุนซ้าย หมุน ขวา ปัดซ้าย หัวกลาง เสร็จพอหลังจากที่เรากางขาเนี่ย ให้เรากระแทกและวาง ช่วงระหว่างที่กระแทกและวางให้กระดกหน้าขึ้นมาหันหน้าหนึ่งสองสามไปแอน จากที่เราเอียงข้างไปทางขวาให้กลับมาตรงกลาง โอเคนะคะ เอาใหม่หนึ่งสองสามแอนอะปะ เสร็จปุ๊บพอหลังจากที่เรางอขาให้จ้ำขาซ้ายขึ้นค่ะ แอน วาง เสร็จจ้ำขาขวาขึ้น แอน วาง เสร็จจ้ำขาซ้ายขึ้น แอน วาง ทีนี้จากที่จ้ำนะคะ มือให้จำ เป็นหมุนเหมือนกระโดดเชือก และเราจะเอาจือวีเป็นหลัก เพราะท่านี้จือวีเขาร้อง เราจะ ชำนิ้วอีกสองครั้งที่เรากระโดดนะคะ เมื่อกี้เรากางเสร็จปุ๊บหนึ่งสองสามค่ะหมุนยก วาง เสร็จปุ๊บ เอานิ้วชี้ค่ะขวาขึ้น ยกขาขวาวาง เสร็จขาซ้ายค่ะ ยกขึ้น วาง เสร็จปุ๊บมันจะมีการเปลี่ยน pattern เปลี่ยนการเดินโซนนิดหน่อยใช้มือสะบัด สองครั้งนะคะแอะอะแอะอย่างนี้ไปปะปะปะพอเสร็จปุ๊บตอนระหว่างนี้เราเดินค่ะ ปะปะปะพอเราครบสองครั้งปุ๊บให้เรากางขาออกกระโดดออก มือกำขึ้นข้างบนพร้อมท่าต่อไป พอหลังจากท่านี้นะคะ วิธีการให้ดูขาก่อนนะคะ แตะ ซ้าย โยกแตะขวา โยกแตะซ้าย จะคล้ายๆท่าเนเน่ทุกคน มันจะแอน ฮะ ฮะแต่ทีนี้เราจะเริ่มจากทางซ้ายก่อน ด้วยวิธีการเอามือขวา แตะซ้าย พอเสร็จปุ๊บเปลี่ยนยก แตะขวานะคะ มือซ้ายแตะขวาเสร็จเปลี่ยนมือขวา แตะซ้าย ใช้วิธีการยกตัวนิดนึงนะคะหนึ่งสามไป one and two and three ทั้งหมดสามครั้ง โอเคนะคะ เสร็จปุ๊บ พอหลังจากที่ท่านี้นะคะ เอ๊ะเป็นท่าไหนต่อแล้วนะลืมปะ and ปะ and ปะอ๋อพอเสร็จทีนี้มือที่ขึ้นข้างบน แตะมาที่ไหล่ เสร็จปุ๊บเห็นไหมคะว่าขาซ้ายบิดอยู่ให้เรากระโดดขาซ้ายเตะขาขวาขึ้น พร้อมมือขวาขึ้นและวางลงแบบนี้นะคะเอาใหม่ค่ะห้า หก เจ็ดจบที่ขวาแตะซ้ายเสร็จปุ๊บกระดึบมือซ้ายแตะไหล่เหวี่ยงมือขึ้นเสร็จพอวาง จากที่มือมันเหวี่ยงขึ้นไปข้างบนแขนขวาขึ้นไปข้างบนแล้วเราก็ลูบสะโพกขึ้นไปข้างหน้า เสร็จปุ๊บท่าที่จะยากหลังจากนี้นะคะเป็นวิธีการเหมือนเดิมค่ะถ้าเราจะไปข้างหน้าเราเอาขาซ้ายที่อยู่ข้างหลังกระดึบก่อนและขาขวาดีดขึ้นเหมือนเดิมนะคะเอาใหม่ห้า หก เจ็ดไปกระดึบดีดทีนี้พอหลังตอนที่กระดึบดีดเนี่ยเราปัดมือขึ้น และเอาลงพร้อมขาเสร็จปุ๊บตอนที่เปิด งัดสะโพกขึ้นอีกรอบหนึ่งอย่างนี้นะคะดูอีกรอบนะคะ อ่ะค่ะเป็นแตะซ้ายแตะขวาแตะซ้ายแตะบิดและลูบเสร็จกระโดดบิดพอลงลูบอีกรอบหนึ่งพอเสร็จจากท่านี้นะคะให้เราสไลด์ค่ะ วิธีการง่ายๆครูฝ้ายขอเอาขาขวาที่อยู่ข้างหน้าเป็นถอยหลังมาละกันบางคนเขาจะถนัดสไลด์ซ้ายก็ได้หรือถนัดสไลด์ขวาก็ได้เพราะ pattern ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันแต่วิธีการนะคะขอเอาเป็นขวาละกันอะดูขวาก่อนถ้าจะสไลด์ขาขวาขวาถอยแล้วดึงซ้ายเก็บแต่ถ้าจะสไลด์ขาซ้ายเอาซ้ายถอยค่ะ ดึงขวาเก็บพอหลังจากท่านี้เนี่ยเราก็จะมีท่าที่ต่างคนต่างเต้นต่างคนต่างหันเอาวันนี้จะเป็นท่า แอนตรงอกดันไปด้านข้างแล้วเหวี่ยงมาแล้วยกอกขึ้นอย่างนี้นะคะพอหลังจากที่เราสไลด์ปุ๊บจังหวะ เด้งสไลด์แค่ประมาณแอนอันหนึ่งนะคะรอบเดียว ยกอกดันไปข้างๆนะแล้วก็เสร็จพอดึงกลับให้ยกอกขึ้น พอเสร็จพอตอนลงให้ double อกสองทีฮะฮะยกขึ้นและฮะฮะ double อก double อกทั้งหมดสองรอบนะคะเป็นยกคะคะยกคะคะเสร็จปุ๊บพอหลังจากที่เราเด้งทั้งหมดสองรอบแล้วให้เอามือขึ้นมา พร้อมกรีดกรายอย่างนี้นะคะพอเสร็จแล้วก็วน หมุนรอบหนึ่ง ชิดขา และเอานิ้วชี้ขึ้นมาพร้อม งอตัว แบบนี้ก็คือท่าจบฮุกหนึ่งฮุกเดี๋ยวเราทวนไปแบบเร็วๆพร้อมกันเนาะห้า หก เจ็ดไป and a หนึ่ง and a สอง and สาม สี่ดันห้า and a หก and a เจ็ด roll แปดบิดหนึ่ง and สอง สาม สี่ and a ห้า and a หก and a เจ็ด and a แปดเดินหนึ่ง and สองตบสาม สี่ ห้าดีดหก เจ็ดปัด แปด and หนึ่งสไลด์สองดึงสามสี่ and ห้าและและหกและและเจ็ดและแปดและหนึ่งแบบนี้นะคะโค้ชก็สับสนมือนิ้วชี้นะคะ <laughs> เป็นยังไงคะ จบแล้วค่ะภายใน ห้า นาทีไม่รู้เกินหรือน้อยกว่าแต่ more and more clear
You're gonna say more, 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 more and more. 멈추지 못해 more, more, more and more. 그러니 한 번 더. I wanna have more, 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 more and more. 멈추기 싫어 more, more, more and more. 그러니 한 번 더.
More.
멈추지를 못해. 그러니 한 번 더. 멈추기가 싫어. 그러니 한 번 더. Do you
ยังไงบ้างคะกับ Hook More and More ของ Twice ง่ายนิดเดียวเลยภายในเวลา ห้า นาทีก็สามารถเต้นกันได้ วันนี้ต้องขอบคุณครูข้าวโอ๊ตด้วยนะคะ ที่มาเต้นกับครูฝ้ายทั้งที่ครูข้าวโอ๊ตเนี่ยเตรียมชุดมาเต็มขนาดนี้จะไม่ให้เต้นกับครูฝ้ายได้ยังไงใช่ไหมคะ แล้วมาเจอกัน อี พี หน้าวันนี้ครูฝ้ายกับครูข้าวโอ๊ตไปก่อน บ๊ายบาย You gotta say more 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 มันไม่น่าท่านี้นะ
You're gonna say more, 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 more and more. 멈추지 못해 more, more, more and more. 그러니 한 번 더. I wanna have more, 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 more and more. 멈추기 싫어 more, more, more and more. 그러니 한 번 더.
More.
멈추지를 못해. 그러니 한 번 더. 멈추기가 싫어. 그러니 한 번 더. Do you